สวัสดีครับผมแท็กซี่ AC ครับเดี๋ยวนี้ เรามาข้างหลังของ วัดท่าซุงนะครับผมนะฮะ จะเป็นลาน วิหารของวัดท่าซุงนะ วัดท่าซุงนะ ด้านหลังจะเป็น โบสถ์เหมือนกันนะครับคล้ายๆโบสถ์หรือเจดีย์เนี่ย นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปข้างในนะครับ โดยรอบนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับเห็นไหม รูป หลายองค์นะครับ จะเป็นพุทธรูปนะครับ ที่นี่ก็สวยนะครับผมจะเป็น ลักษณะของไม้นะครับ ไม่เหมือนวิหารแก้วนะครับผม
ผู้นิยมชั้นสองชั้นสาม ลำดับเลขที่จุดประจำ
เราพากันเข้าไปดูข้างในนะครับ ชั้นสองและชั้นสามนะครับ เอาบัตรคิวดีกว่านะครับ มีบัตรคิวด้วย
คนวะเนี่ยเอ
เจ็ด
ยาอะไรหมดพอดี
ขึ้นฝั่งนี้นะคะ ขึ้นฝั่งนู้น เขาบอกขึ้นฝั่งนู้น
ต้องรอเขาไหมไปได้เลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสองชั้นสามนะครับ จะมีบัตรคิวขึ้นด้วยนะครับผม จะเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ จะมีความสวยงาม อีกลักษณะหนึ่งนะครับ จริง จะเป็น
CCL 98ก็ได้รับ30ขึ้นโมบายแล้วนะครับ 61ครับ
กำลังดูว่า ขึ้นชั้น3ตรงไหน ขอเดินดูก่อน ระวังกระจก จนไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นกระจกนะครับ
ไม่ใช่ทางขึ้นไหน สรุปมีกี่ชั้นครับตรงเนี้ย
ก็ผมกำลังหาทางขึ้นเหมือนกัน ระวังกระจกนะ
อะไรอ่ะ
เราไม่เจอทางขึ้นก็ถามว่ามีชั้นสองชั้นสาม
เดี๋ยวหาดูทางขึ้นอยู่
ที่ชั้นสามบอก
ขึ้น นี่น่าจะชั้น2ว่ะ ชั้น3ทางขึ้นหากัน
ไหนหาชั้นสามได้คนนั้นจะถูกหวย
อันไปลงประตูแล้ว อ้าวตรงนี้ชั้นสามนี่ เขาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย
กำลังหาชั้น3กันอยู่ ผมเข้าตรงนั้นทะลุออกนู่น <laughs> ผมเข้าไปตรงนั้นแหละเข้าไปแล้วทะลุกันเมื่อกี้ไง ตรงนี้อาจจะมีโอกาสไปได้ ได้ไหม เมื่อกี้ผมไปทางนี้
ฮะ
เมื่อกี้ผมไปทางนี้
ไม่เจอไง
ฮัลโหล เหียขึ้นทางนี้แหละ ทางนี้ ขึ้นมา วนรอบหมดแล้ว เจอชั้นสามจนได้ <laughs> ขึ้นมาเที่ยวชมชั้นสาม
เฮ้ยระวังหัวทิ่มลงมานะ
โอเค น่าจะ จุใจแล้ว นะครับผม เดี๋ยวสถานีต่อไปข้างหน้าจะเป็น จุดที่อื่นนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม คลิปที่2วัดท่าซุงนะครับสวัสดีครับ